โดยทั่วไป เวลาเราพูดถึง การภาวนา หรือว่าการ ทำสมาธิ หรือว่าการเจริญสติ เราก็มักจะพูดเราก็มักจะนึกถึงลมหายใจ นึกถึงคำภาวนา ถ้าเราทำความเข้าใจให้ดี ไม่ว่าจะการภาวนาแบบไหน เราก็จะดูกาย เพราะลมหายใจก็คือกาย คำภาวนาก็เป็น เกี่ยวเนื่องกับกายเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ เป็นเป้าหมายจริงๆเนี่ยก็คือใจ เพราะว่าใจคนเรานั้น เป็นต้นเหตุของ ความโลภความโกรธความหลง เราดีใจก็เกิดที่ใจ เราเสียใจก็เกิดที่ใจ เราคิดเราปรุงแต่ง ไปในด้านต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เริ่มที่ใจทั้งนั้น ทำไมเราไม่กลับมาดูใจเราบ้าง ช่วงที่เรากำลังนั่งเนี่ยลองนั่งว่างๆนั่งเฉยๆไม่ต้องดูกาย หมายความว่าไม่ต้องดูลมหายใจ ไม่ต้องสังเกตลมหายใจ ไม่ต้องมีคำภาวนา แต่คอยสังเกต ว่ามีความรู้สึกนึกคิดมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมา ภายในใจเราบ้าง ถ้าเราเฝ้าสังเกต เราก็จะค่อยๆเห็น สิ่งที่ผุดโผล่ขึ้นมา ในใจเรา เราก็มีหน้าที่ง่ายๆเพียงแค่รับรู้ การรับรู้ของเราก็คือการยอมรับ ว่าเรามีความคิด เมื่อมีความคิดแล้ว เราลองวางลง วางลง ความคิดนั้นก็จะหยุดลง ถ้ามีความคิดอีก เราก็รับรู้ แล้วก็วางลง แต่สำหรับคนที่เขาพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งแล้ว เขาก็จะพิจารณา ดูความคิดสังเกตความคิด เห็นธรรมชาติของความคิด แต่สำหรับเบื้องต้นเนี่ย เอาเพียงแค่ นั่ง นิ่งๆ คอยสังเกต ความคิด ที่จะ เกิดขึ้นมา แล้วรับรู้ เมื่อกำหนดรู้เมื่อไหร่ความคิดนั้นก็จะสะดุดหยุดลงทันที อันนี้เป็นธรรมชาติของเขา แต่บางทีก็นาน กว่าความคิดจะเกิดขึ้น แต่ ความนานของเขานะ่ะ จริงๆแล้วไม่ได้นานหรอก แต่เพราะว่าเราไม่ทัน ในการที่จะกำหนดรู้ความคิดนั่นเอง ความคิดจะเกิดขึ้นมาตลอดตลอด เพียงแต่ว่า ใจเรามักจะเผลอ รู้ไม่เท่าทันความคิด แต่ถ้าเราค่อยๆ เฝ้าสังเกต เราจะค่อยๆสังเกตเห็น ความคิด เมื่อสังเกตเห็นความคิดก็จะหยุด สังเกตเห็นความคิดก็จะหยุด อันนี้ลองทำดู เราจะได้ประโยชน์